สวัสดีมาวิส
หวัดดีมาวิท
หวัดดีมาวิส หวัดดีมาวิส
สวัสดีมาวิส
เอาล่ะ พอกันที ฉันหาเขาไม่เจอเลยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
ไอเดียดีเลยนะเชอรี่
ได้ผลด้วย
เบอร์ทรัมป์ เราถอยง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
เราจะสู้ต่อไปครับ
ถูกต้อง เตรียมกล้องให้พร้อม เราจะหาเชอรี่เจอให้ได้เลย ต่อให้ต้องอยู่ที่นี่ทั้งอาทิตย์ก็ช่างเหอะ
ไม่เห็นได้ผลเลย
เอาละเดินกล้องได้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน มาวิทมาราชิโนเองนะคะ และนี่ตามติดชีวิตดาวดังเมืองหลวงเบอร์รี่ ซึ่งวันนี้คำถามก็คือ เชอรี่แจมหายไปอยู่ไหน ที่ที่พิเศษที่สุดแห่งนี้ดูลึกลับกว่าที่เคยเห็นนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวเธออยู่แถวนี้แน่นอน
พวกเธอคงไม่ได้สนุกกับวันพักร้อน ถ้าต้องคอยเฝ้าฉันอยู่ตลอดแบบนี้ ฉันจะให้เขาสัมภาษณ์ เดี๋ยวเขาก็กลับไปเองแหละ
เธอแน่ใจนะ
จะแย่สักแค่ไหนกัน ฉันจะไม่ซ่อนแล้วนะ หวัดดีมาวิส ฉันอยู่นี่ พร้อมออกกล้อง
ฮะ พร้อมออกกล้องเหรอ คัด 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 คุณพระช่วยกล้วยทอด การบริการประเภทไหนกันเนี่ย ฉันหมายถึงรีสอร์ทเบอร์รี่งี่เง่าอะไรกันไม่ทราบจ๊ะ
ที่นี่ไม่ใช่รีสอร์ทเบอร์รี่นะคะ
เชอรี่ เธอต้องเรียนรู้การเป็นคนดัง มาวิทรู้ดี มาเหอะจ้ะที่รักจ๋า ได้เวลาว่ายน้ำแล้ว น้ำเย็นชื่นใจ
อะไรนะ
ทำแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ ใช
ใช่
่
โอ้ ฉันต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะที่รักจ๋า งั้นฉันขอแก้มือ พวกเธอจะเป็นคนดังในตอนต่อไป ต้องอย่างนี้สิ ที่รัก เอนหลังสิจ๊ะ อย่านอนนิ่งเป็นดาวตกสิจ๊ะที่รัก ขอเครื่องดื่มสดชื่นให้เชอรี่หน่อย
เออ ขอโทษนะคะมาวิส แต่ฉันทำไม่ได้ ฉันให้เพื่อนมาร่วมด้วยไม่ได้
มีแต่ฉันคนเดียวที่จะพิสูจน์ว่าพักร้อนคือการพักร้อนอยู่ดีนะจ๊ะ จะเช็คอินตรงไหนดีล่ะ
แค่คนแรกของเรา <laughs> เออมันช่าง ฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเลย
ฮ่า นี่เป็นการพักร้อนแบบคนดังอย่างจริงจังน่ะ ฮ่า นี่แก้วที่แปดแล้วนะเนี่ย
แถมพวกเขาผ้าเช็ดตัวใหม่ตลอดเลย
งั้นคิดดูนะ เธอช่วยสร้างชื่อให้กับรีสอร์ทของเรา หน้าร้อนเราอาจมีแขกมาเที่ยวเยอะแยะก็ได้
งั้นก็ดีเลย แต่ว่าเขาเรียกชื่อรีสอร์ทเราผิดอยู่เรื่อยเลยอะ
ทุกคน ถึงเวลาที่ฉันจะต้อง คือ ขอให้เธอกลับไปสักทีได้แล้ว
ขอให้เธอกลับไปแต่โอ้สตรอเบอรี่บีชไม่เคยขอให้ใครกลับจากเมืองเบอร์รี่ไปเลย มันช่างไม่เป็นมิตรอ่ะ
ก็เธอไม่เป็นมิตรกับเรานี่นา
แต่เราไม่ต้องทำเหมือนกับเธอก็ได้
แต่เราควรเป็นแขกคนแรกนะ ไม่ใช่เธอ
ฮ่า เราทำให้เธอสบายเกินไปนะเนี่ย เธอคงไม่กลับแล้วล่ะ
สบายเหรอ <laughs> โอ้ ฉันเกิดไอเดียใหม่อีกแล้ว รับรองว่ารอบนี้ work แน่
เอาละเดินกล้องได้
มาวิทมาราชิโนได้พักค้างคืนใต้แสงจันทร์ รีสอร์ทเบอร์รี่บิซซี่ค่ะ
พวกเขาเกือบจะพร้อมแล้ว
เยี่ยมเลย
เอาล่ะ ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง ส่วนควบคุมเรียกหัวหน้า ส่วนควบคุมเรียกหัวหน้า
หัวหน้าเรียกศูนย์ควบคุม หัวหน้าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ปฏิบัติการทลายสุขของมาวิสเริ่มได้
ไปแล้วนะ อ้า
เชอร์รี่แจม
รีบหนีเร็วเข้า ปูยักษ์จะเล่นงานเรา
<laughs> เยี่ยมมากเลยทุกคน <laughs> รักเธอจังเลยเฟส
มาวิส คุณไม่เป็นไรนะ
พายุแรงขนาดนี้เราเจอบ่อยๆเลยล่ะ
อ๋อ ใช่ ในเจ้ากิ้งก่ายักษ์ เจ้าปูยักษ์ตัวโตด้วยล่ะ <laughs> ถ้าคุณอยากกลับเราก็ไม่ว่าหรอกนะ คือมันอันตรายสำหรับทุกๆคน เราเข้าใจคุณค่ะ
<laughs> มหัศจรรย์จะตายไป โอ้ไม่นึกเลยว่ามันจะตื่นเต้นขนาดนี้ ฉันน่ะเป็นพวกท้าทายธรรมชาติอยู่แล้วล่ะจ้า ที่นี่ทำให้ฉันสดชื่น อย่าเกลียดฉันเลยนะเชอรี่ แต่ฉันจะไม่ทำรายการเดิมอีกแล้วล่ะจ้ะ มันงี่เง่าเกินไปน่ะ รายการใหม่ของฉันคือผจญภัยคนดังอย่าง ฉันเอง ฉันเรียกว่ามาวิทมาราชิโน ท้าทายธรรมชาติที่อันตราย รีสอร์ทนี้เหมาะอย่างมากเลยละจ้ะ ฉันจะตั้งสถานีอยู่ที่นี่ถาวรเลยละจ้ะ
โอ๊ย
มาวิสั่งอาหารกล่องเป็นสลัดผลไม้และช็อกโกแลตซูเฟ่เพิ่มช็อกโกแลต เธอจะเข้าไปผจญภัยในป่าลึกที่จะได้สำรวจพื้นที่ใหม่ๆแถบนี้
โอ๊
โหย
ยพักร้อนของเราล้มเหลวแล้ว
ฮ่าพื้นที่ใหม่ ที่ใหม่ Sorry ยังเก็บบทความนั้นไว้อยู่หรือเปล่า ฉบับที่ทำให้เราได้ไปเบอร์รี่บิ๊กซี่กันอะ
เก็บสิ แต่ทำไมหรอ
ฉันมีไอเดียแล้วล่ะบลูเบอรี่ ช่วยฉันตีพิมพ์หน่อยได้ไหม
เชอรี่ที่รัก อวยพรให้ฉันปลอดภัย เพราะฉันจะไปถ่ายทำตอนแรกในป่าที่น่าตื่นเต้น ฉันจะกลับมาทานอาหารมื้อค่ำถ้าหากฉันยังรอดชีวิต
ฟังดู น่าตื่นเต้นจัง เกือบใกล้เคียงกับในนิตยสารเหนือการผจญภัยในเมืองเบอร์รี่เลยล่ะค่ะ
อ๋อ ไหนดูสิ รายงานพิเศษจากนักเดินทางแม็กซิมแม็กซิมัม เรื่องการผจญภัยที่แสนจะน่าตื่นเต้นและน่าสะพรึงกลัว เหมือนกับที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อนอย่างนั้นหรอ อ๋อ ไม่ว่ายังไงใครจะมาชนะมาวิทมาราชิโนคนนี้ได้ เบอร์ทัม จองไฟล์บินเดินทางไปยังเกาะที่นั่นเดี๋ยวนี้เลยนะ
ลาก่อน ลาก่อนมาวิส โชคดีนะ
ฉันอยากให้เธอไป แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดต่อเธอน่ะ
เราหลอกเธอก็จริง เราไม่คิดว่าจะได้ผลด้วยซ้ำน่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกผิดแล้ว
เราต้องบอกความจริงเธอนะ
เออมาวิช
มีบางอย่างที่เราต้องบอกคุณ
คือเรื่องเก่าที่ว่านั่นน่ะ มันไม่มีที่แบบนั้นจริงๆหรอก
โอ้ที่รัก ไม่อยากให้มาวิสเป็นอันตรายอย่างนั้นหรอ ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฉันยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้เรื่องเด็ดนะจ๊ะ
เปล่าค่ะ คือเราแค่อยากพักร้อน ได้พักร้อนด้วยกัน ไม่ต้องถ่ายรายการทีวีใดๆ ฉันน่าจะบอกคุณตั้งแต่แรกด้วย เพราะงั้นความจริงก็คือ ไม่มีเกาะอะไรที่ว่านั่นจริงๆหรอกค่ะ
อ่ะจะเป็นเกาะอะไรก็ไม่สำคัญสำหรับฉันหรอกนะ ถ้าหากไม่มีเกาะแบบนั้น อีกหน่อยก็มี แล้วมาวิทมาราชิโนก็ต้องหาเจอ หรือไม่ก็มีที่ที่น่ากลัวละจ้า ลาก่อนนะที่รัก ฉันจะไปหาเกาะที่แสนสุขต่อไป
รีสอร์ททั้งหมดเป็นของเราแล้ว
การพักร้อนของเราจะได้เริ่มต้นสักที